พูดวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณปันนิพานะครับที่ได้ตั้งคำถามไว้นะครับกับคำถามนี้ครับขอถามหน่อยค่ะเจออาการอย่างนี้แก้ไขปัญหายังไงครับ GoPro เก้าเพิ่งอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสอง เพื่อนดูสิครับอยู่ซ้ายมือเพื่อนนะครับก็จะเป็นเงาดำๆนะโดนขวามือมันก็จะชัดเจนกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดอาการเนี้มันก็เป็นอยู่ในกล้องของกล้องสามร้อยองศาด้วยเช่นกันนะ โอเคครับเพื่อนครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหากันเลยครับ ก่อนอื่นนะเพื่อนครับไปที่ preference นะครับ ปัดมาด้านขวานะครับแล้วก็เราก็กด preference นะครับ แล้วก็เราไปที่ setting นะครับเราก็ไปที่ reset นะครับคำว่า reset แล้วเราก็ไปที่ factory reset ครับหลังจากนั้นเราก็ทำการ reset โรงงานครับ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งครับแล้วสมมุติว่าถ้ายังมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็จะมีวิธีการแผน B นะครับข้อที่สองในการแก้ไขปัญหาครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผมขั้นตอนที่สองนะครับให้เพื่อนๆไปที่โน้ตบุ๊กของเพื่อนนะครับ แล้วก็ไป search Google นะครับเข้า YouTube นะครับ คำว่านะครับ การ downgrade เฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งก็มีคลิปของฝรั่งนะครับที่เขาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหานี้เยอะแยะนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ downgrade เฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายนะครับสามารถทำด้วยตัวเองครับเพื่อนคิดว่าวิดีโอคลิปนี้นะมีประโยชน์ก็รบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กด save ไว้นะเพื่อที่จะไว้ทบทวนความรู้ในครั้งถัดไปนะครับ ครับผมช่างกรสอนซ่อม GoPro นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับเพื่อนครับขอให้เพื่อนโชคดีมีความสุขทุกคนครับ